สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุนสำหรับคลิปในวันนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชะตาชาวราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะสำหรับชาวราศีเมถุนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะคะไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนเนาะ อุ้ย Lover ไพ่ความรักขึ้นมาเลยนะ อุ้ยตาย อ่ะ <laughs> ความรักมักจะมีอุปสรรคนะ อ่ะ เรามาดูในเรื่องของการงานการเงินกันบ้างดีกว่านะคะ ในช่วงนี้เรื่องของดีลเรื่องของเจรจา เรื่องการตก ตกลงร่วมมือกันเนี่ยนะคะ มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของ เอ่อ งบประมาณหรือค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะ เราอาจจะยังไม่ค่อยได้มี สัญญาอะไรใหม่ๆเข้ามาด้วยก็ได้นะ อาจจะหา เขาเรียกลำบาก อืมนะ แต่จริงๆไพ่ตัวนี้มัน มัน มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราอะยังมีโอกาสอยู่ นะคะ บางทีเนี่ยไอ้ข้อตกลงหรือสัญญาอะไรต่างๆที่เราคิดว่ามันน่าจะไม่ได้แล้วเนี่ย มันยังมีโอกาสที่จะรื้อฟื้นกลับมาคุยกันใหม่ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยใครที่กำลังตกลงเจรจาอะไรไว้แล้วแบบ ทิ้งร้างอาจจะไม่ค่อยได้คุยหรือไม่ได้มาคุยไม่ได้แบบคือลองไปรื้อฟื้นออกมาดูดีกว่า นะคะ ลองไปดูโดยเฉพาะเจ้าเก่าๆเจ้าเดิมๆอะที่เคยทำ ทำการค้ากันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเป็นดีลที่ยังไม่ทันลงตัวก็ได้ยังคุยกันไม่จบแล้วก็ห่างหายกันไปนานอะไรอย่างเงี้ยก็ลองคอนแทคกันใหม่อ่าลองติดต่อพูดคุยกันใหม่นะคะลองเจรจากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ อา อาจจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะบางครั้งเนี่ย คือมันอาจจะยังไม่ถึงเวลาอาจจะยังไม่เหมาะตอนนั้นอาจจะยังทำไม่ได้แต่ว่าตอนนี้อาจจะ ได้โอกาสแหละเอออาจจะได้รื้อกลับมาทำใหม่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะคะเรื่องของ เอ่อสัญญาในช่วงนี้มีโอกาสที่ได้เซ็นสัญญากันนะคะ ก็ เอ่อ ที่แน่ๆคืออาจจะเป็นสัญญาที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นสัญญาที่ได้เงินทำเงินให้เราพอสมควรนะทุกคนแฮปปี้ด้วยอืมลองรื้อขึ้นมาใหม่ แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันทีนี้เนี่ยเรื่องของการวางแผนมันก็ยังมีอยู่นะมีไพ่สามไม้เท้าเข้ามาด้วยนั่นแปลว่าอะไรแปลว่า เอ่อ เราต้องพยายามจัดสรรนะคะแล้วก็พยายามที่จะวางแผนการทำงานให้ดีอย่างเช่น งานเขาเรียกจัดลำดับความสำคัญด้วยว่า อันไหนควรทำก่อนทำหลัง นะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือต้องดูด้วยว่าเราอะ เอ่อมีความสามารถทำได้มากน้อยแค่ไหนด้วย เนาะในช่วงนี้สิ่งที่สำคัญคือการร่วมมือกันนะคะบางทีมันก็อาจจะยัง เขาเรียกอะไรอ่ะอาจจะยังไม่ดีพอก็ได้คือโดยเฉพาะ งานที่ต้องอาศัยคนจำนวนมากนะคะคนเยอะๆต้องร่วมมือกัน จากหลายๆฝ่ายอย่างเงี้ยบางทีก็อาจจะทำให้ประสบปัญหาเพราะฉะนั้นก็จำเป็นที่จะต้องมีคนนะคะเข้ามาบริหารเข้ามาจัดการซึ่งอาจจะหมายถึงตัวเราก็ได้นะคะอาจจะต้องเป็นแม่งานอะไรอย่างเงี้ยนะคะเข้ามาช่วยในการจัดการนะคะจัด ระบบระเบียบอะไรขึ้นมาว่าอะไรใครทำอะไรมีการแจกจ่ายงานอย่างเงี้ยโดย แล้วก็รวมไปถึงการ เขาเรียกอะไร จุดชี้วัดอะพวก milestone อะ <laughs> ว่าเอ้ยพอแบ่งงานไปแล้วนะก็ต้องทำให้ได้ตาม ตามที่เราสั่งด้วยอ่ะก็จะเป็นลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเรื่องการทำงานก็ถือว่ามี progress ที่ดีนะคะเนี่ยถือว่ามี progress ที่ดีแล้วก็อาจจะมี เงินเข้ามาด้วยนะคะ มีเงินเข้ามาซึ่งก็จะทำให้ฐานะทางการเงินเราก็มั่นคงได้ดีในระดับหนึ่งเรื่องของการเงินเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยเหมาะสำหรับใครก็ตามที่คิดที่จะลงทุนขยายงานนะคะขยายกิจการรวมไปถึงการเปิดธุรกิจใหม่อย่างเงี้ยก็ได้ด้วยนะถือว่ามีโอกาสที่ดีๆเหมาะในการที่จะทำแต่ที่สำคัญก็คือว่า บางครั้งเนี่ยธุรกิจที่เราอยากจะทำใหม่เนี่ยคือ อาจจะต้องอาศัย partner ด้วยนะคะหาผู้ร่วมลงทุนเพื่อที่เราจะได้ save cost ลงไปคือไม่ต้องเสี่ยงคนเดียวไงให้คนอื่นเข้ามาเสี่ยงกับเราด้วยอะไรเงี้ยแต่แน่นอนว่าเมื่อมี partner เข้ามาแล้วเนี่ยเราเองก็จะต้องแบบ คุยกันให้เคลียร์ในเรื่องของเอกสารสัญญาเรื่องส่วนแบ่งรายได้เรื่องความรับผิดชอบว่าใครรับผิดชอบอะไรยังไงนะคะคุยกันให้เคลียร์ให้ชัดเจนก่อนนะตกลงกันสัญญงสัญญาอะไรเงี้ยเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแบบนี้ก็จะดีกว่าสิ่งที่สำคัญคือเราเองก็ต้องรู้จักที่จะเลือกด้วยว่าใครที่จะมาเป็น partner กับเราในอนาคตเนาะคืออย่างน้อยๆต้องมีความคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันมีเป้าหมายเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคือไม่ใช่แบบว่าสักแต่ลงแต่เงินก็ไม่ได้นะเพราะว่ามันมันหมายถึงการบริหารการจัดการมัน มันมีอีกหลายอย่างอะที่จะต้องจัดการแล้วต้องอาศัยคนด้วย คืออย่างน้อยๆเนี่ยถ้าเข้ามาเราก็ต้องคุยกันให้ชัดไงว่าคุณจะมาแค่เงินไหมหรือจะมาลงมือทำงานด้วยไหมอยากเข้ามาบริหารด้วยไหมอะไรเงี้ย คือต้องคุยกันให้ชัดเจนก่อนนะคะ เพราะว่า ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนคุณจำไว้นะคืออย่าอย่าคิดว่าเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรกันแล้วมาทำด้วยกันแล้วแบบมันจะไม่มีปัญหามันไม่ใช่นะ เพื่อนกันนี่แหละบางทีก็ <laughs> นะมีปัญหาเพราะ คิดว่าไว้ใจไงเออท้ายสุดแล้วเนี่ย มันต้องเซ็นสัญญาต้องมีการระบุ รายละเอียดให้ชัดเจนนะดีที่สุดแฟร์ที่สุดนะคะกับทุกๆฝ่ายเพราะไม่เพราะเราอนาคตเราไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม เออมันจะเกิดเราก็ไม่รู้เดี๋ยวพอทำไปทำมาสักพักหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนอาจจะรู้สึกไม่สะดวกใจไม่นู่นไม่นี่แบบเดี๋ยวขอถอนหุ้นเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะลำบากเราเพราะฉะนั้นก็พวกนี้ก็เป็นเงื่อนไข ต่างๆนานานะที่เราเองก็ต้องคิดล่วงหน้าด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องการงานการเงินในช่วงนี้ถือว่า ชาวราศีเมถุนมีโอกาสใหม่ๆนะที่จะเริ่มต้นทำสิ่งทำธุรกิจทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับการเป็นเจ้าของนี่ก็น่าสนใจการขยับขยายก็ค่อนข้างที่จะดีก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ดีในเรื่องของธุรกิจนะคะ สำหรับใครที่เป็นแบบ ลูกจ้างพนักงานอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยถามว่ามีโอกาสดีก็ดีนะจริงๆแล้วเนี่ยลูกจ้างก็ยังถือได้ว่า มันอาจจะ ไม่ได้ดั่งใจไปซะทุกอย่างแต่ว่ามันก็ยังคงแบบ stable อะคือก็ยังถือว่าดีอยู่ไม่ได้แย่นะคะบางคนนี่อาจจะอยากได้งานเสริมงานเพิ่มด้วยหรืออาจจะอยากได้ตำแหน่ง งานใหม่ๆหรืออาจจะอยากได้เงินเดือนปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งจริงแล้วถามว่ามีโอกาสได้มันมีโอกาสนะแต่ว่า มันอยู่ในอนาคตระยะใกล้นะจริงๆแล้วเพียงแต่ว่าอาจจะ ปรับเงินปรับฐานเงิน ได้อะแต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก <laughs> คือเขาเรียกอะไรคือได้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็ยังดีกว่าไม่ได้อะใช้คำนี้ดีกว่าได้ดีกว่าไม่ได้แต่ได้นิดๆนิดนึงนะคะมันเหมือนกับว่าบางทีธุรกิจเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงของแบบ เขาเรียกอะไรอะคือมันเหมือนกับคุณ รายได้ของธุรกิจมันก็ยังแค่คงตัวไงคงที่ไงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาแจกโบนัสโบนัสจะขึ้นเงินเดือนฮวบแบบเยอะแยะมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าเขาก็ต้อง save save เอาไว้เพื่อเผื่อในอนาคตที่ยังไม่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 รู้มันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็อาจจะทำให้ยังมีข้อจำกัดอะไรเยอะแยะเนาะเออเขาก็ยังไม่อยากจะเสียสตุ้งสตางค์ซึ่งจริงแล้วเหมือนกับเราเองก็เข้าใจกับคนที่ทำธุรกิจนะเพราะฉะนั้นคือใครที่มองในเรื่องของการปรับเงินเดือนขึ้นเรื่องของโบนัสปลายปีอย่างเงี้ยเออนะมีโอกาสได้นะแต่ว่าอาจจะได้ไม่ได้ ไม่ได้ตุ้มตามอะไรเหมือนกับครั้งก่อนๆที่เคยได้อะนะคะแต่ว่าก็ยังได้อยู่นะคะ ก็ยัง happy อยู่ก็ยังดีอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะสำหรับบางท่านนี่ก็อาจจะต้องมีเรื่องของการบริหารการจัดการการเงินของตัวเองด้วยนะคะคือประหยัดค่าใช้จ่ายสักนิดนึงนะ เก็บเงินไว้ไว้เผื่ออนาคตมีการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับบางท่านคนเบี้ยน้อยหอยน้อยก็ เก็บเท่าที่มีนะมีน้อยเก็บน้อยมีมากเก็บมากอ่าอย่างนั้นจะดีกว่าเพื่อที่เวลาที่เราลำบากเนี่ยไอ้เงินที่เราเก็บมันจะได้เข้ามาช่วยเหลือจุนเจือเราได้นั่นเองนะคะอย่างน้อยๆก็ถือว่าเป็นการวางแผนทางการเงินที่ดีนะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวราศีเมถุนก็คือสรุปง่ายๆเรื่องของการงานกันถือว่าดีนะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนเงินโบนัสเงินอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่ได้ปรับเงินเดือนขึ้นนะคะสิ่งที่สำคัญคือมีโอกาสในเรื่องของการลงทุนการเก็บหอมรอมริบการบริหารจัดการการเงินเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงนี้ที่จำเป็นจะต้องทำนะขอย้ำว่าจำเป็นจะต้องทำนะคะการวางแผนอนาคตอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเพราะฉะนั้นก็ ต้องพึงสังวรเอาไว้ว่าอนาคตมันไม่แน่ไม่นอนเนาะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่การเซฟการประหยัดเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนควรจะต้องแบบฝึกตั้งแต่เด็กๆอ่ะเก็บหอมรอมริบเนี่ยนะรู้จักการใช้เงินนะคะอย่างนั้นจะดีกว่าเนาะ เพื่อที่อนาคตเราจะได้สบายไม่ใช่อะไรหรอกนะ <laughs> เราจะได้สบายตอนแก่ไงใช่ไหมอ่าก็จะลักษณะนั้น ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับคนโสดเนี่ยอุ้ยไพ่สองถ้วยมันขึ้นแล้วนะคะเพราะฉะนั้นคนโสดนี่มีโอกาสที่จะเจอคนที่ชอบคนที่ถูกใจนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าคือมันเหมือนกับว่า โอกาสที่ คือเขาเรียก คือ มันก็มีคนชอบมีคนถูกใจแหละ แต่ว่าบางทีอาจจะไม่ใช่คนที่แบบ อยู่กันได้ยาวๆแบบถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ยังโสดอยู่อะ ก็เหมือนกับดูดูใจกันไปก่อน ดูดูกันไปก่อน อ่า อย่างนี้ดีกว่า เพราะว่าบางทีเนี่ยเราก็ยังไม่แน่ใจว่าอนาคตมันจะเข้ากันได้จริงๆหรือเปล่า เออ ดูดูกันไปก่อน ใช้ความคำคำนี้ แต่คนที่มีแฟนอยู่แล้วนะ คนที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย คือบางทีเนี่ยนะ ก็มักจะมีปัญหากันอยู่เสมอๆ โดยเฉพาะบาง บางคู่ ต้องใช้คำว่าบางคู่นะ บางคู่เนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เรื่องของการเงินเนี่ยมันจะกลายมาเป็นปัญหา เพราะว่าต่างคนต่างเก็บ ต่างคนต่างหาไง เออ เพราะฉะนั้นก็รู้สึกเหมือนมันเป็นเงินของฉันน่ะ ใครหาคนนั้นใช้ เออ มีการแยกกระเป๋ากัน อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะ มันก็ดูจะไม่ค่อยเหมือนครอบครัวสักเท่าไหร่ คือโดยทั่วไปนะธรรมชาติของครอบครัวบางที อันนี้ต้องแล้วแต่นะคะ แต่ละครอบครัวก็จะไม่เหมือนกัน บางครอบครัวเนี่ยจะมีการแชร์ค่าใช้จ่าย ใช่ไหมคะ แชร์ค่าใช้จ่าย มีคนดูแลเป็นเรื่องเป็นราว อย่างเช่นแม่บ้านเนี่ย ใครจะเป็นคนแบบบริหารจัดการเรื่องภายในบ้านนะคะ ก็จะมีมักจะมีคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะคะ เป็นคนดูแล อย่างเช่น ค่าใช้จ่ายประจำวัน ประจำเดือน อะไรอย่างเงี้ย หรือค่า เอ่อ อื่นๆ เอ็กซ์ตร้า ที่มันจะต้องเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีคนใดคนหนึ่งอะเป็นคนบริหารอยู่นะคะ ซึ่งมันจะแตกต่างจากคนที่ คือคนที่แต่งงานแล้วกับคนที่เป็นแฟนกัน มัน มันไม่เหมือนกันนะ เวลาบอกว่าเป็นแฟนแม่งคลุมเครือนะคะ คนที่เป็นแฟนคือมันก็แค่เป็นแฟนไง แต่ถ้าแต่งงานเป็นครอบครัวนี่มันจะต่างกัน การบริหารการก็จะต่างกัน ซึ่งแล้วแต่บ้าน แต่คุณก็จำไว้ให้ เอาจำเอาไว้นะคะว่าเวลาที่เป็นครอบครัวเดียวกันเนี่ย จะบอกว่าแยกกระเป๋ากัน คือมัน มัน มันได้ไหม มันก็ได้ มันแล้วแต่ มันแล้วแต่คู่นะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันจะต้องมีคนใดคนหนึ่งที่จะต้องมาจัดการนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นภายในบ้านอยู่แล้ว ซึ่งไม่ผัวก็เมีย คนใดคนหนึ่งอะที่ต้องดูแล ส่วนใครจะเป็นคนถืออันนี้ก็ต้องแล้วแต่ก็ต้องคุยกันว่าใครจะเป็นคนจัดการ แต่ท้ายสุดแล้วสิ่งที่สำคัญคือตรงนี้แหละที่มันจะมักจะเป็นปัญหาเรื่องการเงินนะคะ การเงินเขามี มี มีปัญหา เพราะบางทีเนี่ยคือแบบ เอ่อ บางคนก็ คือสองคนมันหาได้ไม่เท่ากันถูกไหม คนนึงจะมีเงินเยอะอีกคนนึงมีเงินน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ต้องมาดูเรื่องค่าใช้จ่ายภายในบ้านมันก็ต้องมานั่งคุยกันให้ชัดเจนแล้วว่าใครจะจ่าย ดูแลค่าใช้จ่ายอะไรตรงไหน อันไหนที่เป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องรับผิดชอบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเรื่องของอนาคตเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการแบบวางแผนระยะยาวด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งบางคราเนี่ยค่าใช้จ่ายส่วนตัวบางรายการก็ต้องเขาเรียกอะไรจำกัดจำเขียดสักนิดนึงก็ต้องตัดออกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะแบบเก็บเงินให้ได้เยอะขึ้นอ่าประมาณนั้น เพราะฉะนั้นท้ายสุดแล้วเนี่ยเรื่องของของการเงินเนี่ยมันเข้ามามีอิทธิพลเยอะมากนะคะ <laughs> ไม่ว่าคุณจะโสดหรือคุณจะมีแต่งงานหรือจะหรือเป็นแค่แฟนกันอย่างเงี้ยก็ตามนะคะ มันให้ความรู้สึกว่าเรื่องการเงินเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เราเองต้องมองอนาคตแล้วว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ตัวคนเดียวหรืออยู่หลายคนหรือยังไงก็ตามเนี่ยมันก็ต้องมีการบริหารจัดการเงินที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีอาจจะต้องแบบอดเปรี้ยวไว้กินบานกินหวานบ้าง อืมต้องเริ่มวางแผนตั้งแต่เนิ่นๆอย่างเงี้ยจะดีกว่า นึกออกไหม ท้ายที่สุดแล้วมันขึ้นอยู่กับการตกลงกันของทั้งคู่ว่าใครจะเป็นคนเก็บ ใครจะเป็นคนแบบดูแลเนาะ ถามว่ามีปัญหามันไม่เชิงมีปัญหาหรอก แต่มีมีประเด็นดีกว่า ใช้คำว่ามีประเด็นที่ต้องมาพูดคุยทำความเข้าใจ แล้วก็ทำข้อตกลงร่วมกัน ก็จะเป็นลักษณะนั้น โดยเฉพาะใครที่กำลังคิดจะแต่งงานเอ่ย กำลังที่จะมีทายาทเอ่ยอย่างเงี้ยนะ สิบถ้วยยังไปถึงทายาทได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่วางแผนจะมีลูกอ่ะเนี่ย วางแผนที่อยากจะมีลูกเนี่ย นั่นแปลว่าคุณต้องประหยัด ต้องเก็บเงินเอาไว้แล้ว เออ ต้องเก็บตั้งแต่ตอนนี้ <laughs> นะคะ ก็จะเป็นลักษณะนั้น มันเหมือนกับเป็นการวางแผนอนาคตล่วงหน้านั่นเองนะ สำหรับคู่รักนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่ามีปัญหาอื่นๆไหมไม่ เพราะท้ายที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องของการเงินค่อนข้างที่เยอะ ถามว่ามีโอกาสที่จะมีมือที่สามไหม อืม มือที่สามก็อาจจะมีอยู่นะ ตรงเนี้ย มีโอกาส แต่ว่ามันก็ยังห่างกันน่ะ คือไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำต่อหน้าเรา ไม่ได้ชัดเจน หรืออาจจะหมายถึงอาจจะยังจับไม่ได้ก็ได้นะ จับไม่ได้ ไล่ไม่ทัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปล่อยมันไปก่อน <laughs> ปล่อยไปก่อนนะคะ มันยังไม่มีประเด็นอะไรที่จำเป็นจะต้องไปซีเรียสอะไรก็ปล่อยปล่อยผ่าน แล้วก็มาโฟกัสที่ตัวเรามากกว่านะ ก็จะเป็นลักษณะนั้น เพราะฉะนั้นในช่วงนี้สำหรับชาวราศีเมถุนเอง สิ่งที่สำคัญคือการบริหารการจัดการชีวิตของตัวเองนะ คุณต้องจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของตัวเองให้ได้ก่อนว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะไรมีค่าพอที่จะไปวุ่นวาย เรื่องบางเรื่องเรื่องบางอย่างมันก็ไร้สาระ มันก็ไม่ไม่ได้สลักสำคัญถึงขนาดเราต้องไปทุ่มเทอะไรมันขนาดนั้น ซึ่งรวมไปถึงเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันซึ่งว่าคู่รักคู่ใดเนี่ยนะคะ หรือแฟนเราถ้าเกิดว่ามัน มันไม่ได้มีค่าคู่ควรกับเรา ก็ไม่จำเป็นต้องทนอยู่ด้วย นึกออกไหม เออ มันเป็นลักษณะจริงๆจริงๆนะ เพราะคุณอย่าลืมนะชีวิตของเรามันสั้นนิดเดียวเอง ทีนี้อย่าใครคิดว่าอยู่ร้อยปี มีไหม คิดว่าจะอยู่นานขนาดนั้นหรือเปล่า <laughs> เออ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ว่าเราจะอยู่นานหรือไม่อยู่นานก็ตามนะ ท้ายสุดแล้วเรื่องของความรักความสัมพันธ์น่ะ มันเป็นเรื่องของคนสองคนที่คุณเองรู้ดีที่สุดว่าคนนี้โอเคกับเราไหม เออ คนนี้เขารักเราจริงหรือเปล่า หรือเป็นเพียงแค่คู่ขา เข้าใจคำว่าคู่ขาใช่ไหม คู่ขาก็ไม่แค่เซ็กส์อย่างเดียว นึกออกไหมคะ ก็มีความสัมพันธ์อาจจะ happy enjoy sex แต่ว่าคือถ้าในเรื่องของอนาคตเนี่ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ใช่ป่ะ สำหรับบางคู่ไง เออ อาจจะไม่มองความสัมพันธ์เป็นแค่นั้นจริงๆ ชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะ เออ ไม่อย่างนั้นโรคทางเพศสัมพันธ์มันคงไม่ระบาดเยอะขนาดนี้หรอกใช่ไหม แสดงว่าคุณมองแค่เรื่องของเซ็กส์แค่นั้นเอง มีความตื่นเต้นรู้สึกสนุกอะไร enjoy แต่ว่ามันเป็นเรื่องของ enjoy ทั้งคู่นะ แต่ในเรื่องของคู่ครองที่จะต้องอยู่กันยาวๆอะไรเงี้ย คุณเองก็ต้องคิดทบทวนให้รอบคอบด้วย เช่นเดียวกันไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามนะคะ เพราะว่าอนาคตของเราบางครั้งเนี่ยเราจะมองอะไรแค่มันตื้นๆอย่างเดียวก็คงไม่ได้ ก็คงต้องดูอะไรพิจารณาอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ เออ <laughs> ถ้ามันไม่ใช่คือไม่ใช่ไง นะคนบางคนมันก็ไม่ได้มีค่าพอที่จะให้เธอแบบไปทุ่มเททั้งชีวิตให้ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นท้ายสุดแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือก็ต้องใช้สติ ให้ดีในการพิจารณานะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้ของพวกคุณเนี่ยคือมันเป็นความสัมพันธ์ในแบบไหนรูปแบบใด เออจะเป็นแบบนั้นแต่อย่างเงี้ยมันมีเรื่องเงินมาเกี่ยวข้องอยู่แล้วแหละคุณไม่ว่าคุณจะ <laughs> คุณจะรักกันปานจะกลืนนะท้ายสุดก็หนีไม่พ้นเรื่องเงินนะจำเอาไว้คู่ที่ดีคือคู่ที่ต้องส่งเสริมซึ่งกันและกันแล้วก็ support ช่วยเหลือซึ่งกันและกันด้วยตรงนี้เป็นจุดนึงที่คุณจะต้องมองให้ยาวๆบางคนแบบมันขี้เหนียวขี้ตืดอะเนี่ยมันยังหมายถึงความขี้เหนียวความเห็นแก่ตัวด้วยถ้าเกิดผู้ชายคนไหนก็ตามนะนอกจากจะวางอำนาจแล้วมันยังขี้เหนียวอีกเนี่ยคุณเล็งไว้ได้เลยนะอนาคตลำบากแน่นอน นึกออกไหมคะเพราะเขาจะครอบงำเรา อืมเขาจะครอบงำเราครอบงำความคิดครอบงำชีวิตคุณที่ทำให้คุณแบบนี่ถ้าดิ้นไปไหนไม่ได้เข้าใจป่ะเนี่ยดิ้นคุณจะดิ้นหนีเขาไม่ได้เลยนะเนี่ยแล้วเขาจะไม่ปล่อยเราง่ายๆด้วยจำเอาไว้นะผู้ชายประเภทนี้นะคะเนี่ยผู้ชายประเภทนี้เนี่ยนอกจากจะฉลาดจะเก่งแล้วก็ กดขี่บังคับทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยนะคะ คุณจะหนีเขายากด้วย ถ้าเกิดถ้าเป็นแฟนเนี่ยคือแบบ เลิกได้เลิกอะ <laughs> เลิกได้คือเนี่ยถ้าเป็นแฟนแบบนี้นะเป็นแฟนกันนะเลิกได้เนี่ยจะเป็น โชค <laughs> ถ้าตีก่อนมันเป็นโชคของเรา มันเป็นโชคของคุณนะคะคือแสดงว่าเขาเป็นคนที่แบบ กดขี่ข่มเหงไงใช้ใช้กำลังบีบบังคับ นะคะคือคนประเภทนี้คือไม่มันไม่เหมาะที่จะเป็นแฟน นะคะไม่เหมาะที่เป็นคู่ชีวิตเราเนาะ ก็เตือนเอาไว้แล้วกันนะถ้าเกิดว่าชีวิตคุณได้เจอคนประเภทนี้เนี่ยให้คิด ตรึกตรองให้ดีๆมันจะได้ไม่คุ้มเสียแล้วพอได้กันแล้วจริงๆแล้วมันจะไม่เลิกด้วยแล้วเผลอๆเนี่ยต่อให้มีความสัมพันธ์กันแค่เนี่ยครั้งชั่วครั้งชั่วคราวเนี่ยเขาก็ไม่ปล่อยเราแล้วนะ เออไม่ได้ไม่ได้แต่งด้วยนะไม่แต่งแต่ก็ไม่ปล่อยนึกออกไหมเออนะซึ่งนั่นแหละ case study มีให้เห็นเยอะแยะไปเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังให้ดีเรื่องของความสำคัญให้คิดให้เยอะๆ อย่าคิดว่าเอ้ยมันแค่ครั้งเดียวฉันไม่ได้จริงจังอะแต่อีกฝ่ายมันแม่งไม่ปล่อยอะเข้าใจป่ะเราอะเราอาจจะรู้สึกว่าเราแค่เล่นๆสนุกๆเนี่ยใช่ไหม one night stand น่ะฉันไม่ได้จริงจังกับคุณแต่อีนี่แม่งตามไม่เลิกเลย เพราะมันให้ความรู้สึกว่ามันเป็นเจ้าของเราเข้าใจป่ะ พอมีพอมีอะไรกันแล้วเนี่ยเขาจะคิดว่าเขาเป็นเจ้าของเรา ทันทีมันจะติดหนึบเลยแล้วมันจะแกะไม่ออกแล้วเลิกไม่ได้ด้วย เออเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังคิดให้เยอะๆอย่าอย่ารักสนุกให้มันมากนักเพราะคุณต้องเข้าใจว่าคนบางคนมันอันตรายมากกว่าที่คุณคิด เออนั่นแหละ <laughs> อารมณ์ชั่ววูบ นะมันอาจจะทำให้ชีวิตเราพังไปได้ พังก็ได้เนี่ยนะเพราะนั้นก็เอาเป็นว่าให้คิดให้มากๆแล้วกันนะจะไปมีความสัมพันธ์อะไรที่มันฉับฉวยมากจนเกินไป นะคะคนบางคนก็ ไม่ได้ใจดีกับเราขนาดนั้น <laughs> นะคะนะอ่ะก็ฝากเอาไว้นะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ